วิ่งวิ่งวิ่ง เริ่มเห็นแล้วทุกคนเริ่มเห็นแล้ว โอ้นักท่องเที่ยวบักหลายทุกคนนี่ นี่ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ นี่ไง ทะเลจ๋า พี่มาแล้วจ้า ทะเลจ๋า ทะเลจ๋า ทะเลจ๋าพี่มาแล้วจ้า ไหนทุกคนลองสัมผัสดูกับน้ำทะเลก่อนก่อนที่จะไปต่อ ว้าว ถึงแล้วครับทุกคนนี่ก็คือ พัทยานั่นเองครับทุกคน ไม่คิดว่าจะได้มาเร็วขนาดนี้
เพื่อเป็นການສະໜັບສະໜູນຊ່ອງບ່າວລາວ ໂດຍການກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ກົດປຸ່ມ Super Thanks ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕ້ອມເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ ຂໍຂອບໃຈ
กราบสวัสดีตอนเช้าครับทุกคนสวัสดีสบายดีวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมกับซ่องซาลันเนาะพบกับต้อมได้แค่ที่นี่เกือบที่เดียว <laughs> แสดงว่ายังมีช่องอื่นอีกนะอ่า ตอนนี้วันนี้ก็เป็นวันที่แบบดีมากๆครับทุกคน วันนี้ตื่นแต่เช้าเช้าทุกคน เช้ามากเลย ตื่นตีห้าครึ่งครับ ดูโลโก้ครับทุกคน ตื่นตีห้า เพื่อไปตามหาความฝันครับทุกคน อ่า ทุกคนคงจะรู้นะว่าเออ ไอความฝันที่ผมพูดถึงอ่ะมันคืออะไร จุดประสงค์ที่ผมมาที่กรุงเทพคืออะไรผมจะไม่พูดนะในคลิปนี้ว่าผมจะไปที่ไหน มันเป็นความฝันของผมตั้งแต่ สมัยเด็กๆอ่ะ เนาะ ว่าเอออยากไปที่นี้ อยากดูอยากเห็น ไม่เคยเจอ แต่ว่าวันนี้ก็มากับพี่เมฆเหมือนเดิมแต่ว่าเขาคุยโทรศัพท์อยู่นะอ่าอาจจะไม่ทันสวัสดีกับทุกคนแต่ก็วันนี้อากาศดีมากๆตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตึกสูงมากๆเลยครับ ที่เขาเรียกกันว่าตึกผีสิง <laughs> แต่ที่จริงมันอาจจะไม่ใช่ชื่อแบบนั้นก็ได้นะถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ เราจะเดินทางด้วย บางทีอาจจะรถไฟบางทีก็ อาจจะรถแบบ รถตู้รถด่วนอ่ะทุกคน ก็ยังไม่รู้ว่าเออพี่เมฆจะตัดสินใจ ไปด้วยทางไหน ที่จริงผมก็ อยากเดินทางด้วยรถไฟนะจะได้เก็บบรรยากาศแบบสุดยอดอ่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กำลังไปที่ บี ที เอส ตากสินครับทุกคนนี่ไง ผมก็จะซื้อข้าวกล่องมาด้วยเพราะว่า ตื่นเช้ากันทั้งสองอ่ะ เฮ้ยพี่เมฆเดี๋ยวผมซื้อก่อน นี่เราได้บัตรไปที่เรียบร้อยนี่ไง ไปที่เอกมัย ไปครับทุกคน เดี๋ยวพี่เมฆบอกช่วยบอกด้วยว่าเอกมัยอยู่ตรงไหน เอกมัย โอ้ว้าว เราอยู่ที่สะพานตากสิน ไปที่ตรงนี้เอกมัย สะพานตากสิน สะพานตากสินนี่เราอยู่ตรงนี้ครับทุกคน แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนสาย มาถึงตรงนี้เราก็เปลี่ยนสายไปเป็น สายสีเขียวครับ โอเคแล้วก็ไปกันเลย นี่เขาตังหมดครับทุกคน ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ผมคิดว่า เราจะไปที่ บางหว้า น่าจะถูกนะทุกคน คอยดูว่า ใช่ไหม อ้าวไม่ถูกเหรอโอ้โหเดาผิดครับทุกคน ชิดขวา โอ้โหบันไดก็สูงมากเลยอ่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
มาแล้วครับ วิ่ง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 
This train is for National Stadium.
มาทันครับทุกคนเรามาทัน โอ้โหตอนเช้าก็จะแบบมีคนเยอะนิดนึง โดยเฉพาะเป็นนักเรียน พี่เขาก็คุยโทรศัพท์ไม่เสร็จสักทีเพราะว่าวันนี้เมื่อวานเป็นวันเกิดของเขา มีคนโทรมาอวยพรเยอะมาก
สุรศักดิ์ Next station
โอเค
สุรศักดิ์
ผมจะกลับ มาถ่ายคลิปอีกสักที ตอนที่เปลี่ยนไลน์ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานี บี ที เอส เอกมัยแล้วก็ เดินลงมาก็จะเจอสถานีขนส่งโดยสารกรุงเทพมหานครเอกมัยครับก็จะมีเนี่ยรถทัวร์รถเมล์เนาะ นี่ ตอนนี้ก็คือหิวข้าวมากอะทุกคน ไหน
ไปเวียงจันทน์นะ
โอ้ไปเวียงจันทน์ได้เหรอ ไม่ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้ต้องเกี่ยว
เออ เนี่ยไปถึงเวียงจันทน์ด้วย
ไปเวียงจันทน์หรือไปปักเซดี
ปักเซก็ได้
มีไปเวียงจันทน์ทางเดียว
อ่าซื้อตั๋วที่นี่แต่ไปขึ้นรถหมอชิด
อ๋อ
จ้า
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วไปซื้อตั๋วที่ไหนพี่เมฆ พัทยาใช่ไหม ท่าเรือเกาะล้าน แหลมบาลีไฮ อืม ท่าเรือเกาะล้าน อ่ะ จะจะออกไปแล้วเหรอพี่ อ๋อ
เดี๋ยวไปนั่งที่บางนา
โอเค
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลย
พี่เข้าไปก่อน แต่ผมไปก่อนก็ดีนะพี่เมฆ ผมจะได้เอาหัวพิงตรงนู้นไง อะไรอ่ะเขาบอกมาขึ้นเลยขึ้นเลย ว่าจะทานข้าวอยู่
เออชัวร์ละ <laughs> พอดีหิว
พวกกระเป๋านี้แล้วก็ทานที่ข้างนอกนี่ก็ได้นะผมว่า มันเป็นกลิ่นแบบเนี้ย ขอทานแป๊บนึงน่าจะได้นะ
เราไม่ไปใช่ไหมอ่ะ
พอมาถึงก็บอกให้ขึ้นรถอย่างเดียวเลยทุกคนก็ว่าจะกะจะทานข้าวอยู่ที่มานั่งก่อน เนี่ยยังไม่ทานเลย กี่ชั่วโมงนะไปถึง
อ่าประมาณสองเกือบสองชั่วโมงมั้ง
อืม
ลองดูก็ดี
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปแล้วนะครับ ไปเจอกันที่ สถานีรถเลย
ท่าเรือ
ท่าเรือเหรอที่ตรงท่าเรือเลยใช่ไหม โอเคเราจะไปลงที่ท่าเรือกันเลย ตอนนี้ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากทุกคน อะไรที่ไม่เคยเจอก็จะเจอแล้วอะ แต่พี่เมฆอะไม่เคยเจอก็เจอแล้วไง <laughs> นี่ทุกคนตอนนี้ก็ แวะทานอาหารครับนี่ เป็นกะเพราที่ซื้อตอนเช้าเนี่ย อืมก็อร่อยนะ อร่อยดีครับแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ ปิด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 ขึ้นมานิดนึงโอเค จะเอาน้ำปลาใส่ เนี่ยเขาเรียกข้าวของจำเป็นเหรอพี่เมฆ สุดยอดอร่อยไหม ก็อาหารโดยรวมก็อร่อย ทุกคนตอนนี้ต้อมกะข้ามมา ฮอดสะพานนี่อย่างกับบ่ฮู้เนาะตอนนี้นี่เนี่ยเบิ่งจากวิวนี่เพราะว่าหยังลัดมาสุดทางโดยการที่ว่าออกบ้านแต่เช้า มาถึงท่าเรือพัทยาใต้เนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้วทุกคนเริ่มเห็นแล้ว อู้นักท่องเที่ยวบักหลายทุกคนนี่ ปาดที่โทษที่ไทย อ่าเอ้ยคือมาหลายแท้เนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ก็ได้ใส่เสื้อ แขนยาวแล้วครับทุกคน นี่ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ นี่ไง ทะเลจ๋า พี่มาแล้วจ้า ทะเลจ๋า ทะเลจ๋า ทะเลจ๋าพี่มาแล้วจ้า ไหนทุกคนลองสัมผัสดูกับน้ำทะเลก่อนก่อนที่จะไปต่อ ว้าว ถึงแล้วครับทุกคนนี่ก็คือ พัทยานั่นเองครับทุกคน ไม่คิดว่าจะได้มาเร็วขนาดนี้ โอ้โห บ่าวลาวมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ทะเลลาวเอ้ยไม่ใช่ทะเลไทยทะเลพัทยาแล้วก็เออ อากาศมันอะ ร้อนมากๆตอนนี้ เดินลงมาก็หอบแล้วก็เหนื่อยออกเหนื่อยด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป หาที่ซื้อตั๋วแล้วก็ เดินเรือต่อไปเลย นี่ก็จะมีเรือเร็วไปกลับเกาะล้านไปกลับสามร้อยบาท ไปครั้งหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทครับ เหมาส่วนตัวเริ่มต้นที่ สี่พันบาทแต่ว่าโอ้โหพี่เมฆไปนู่นแล้วอ่ะ เราน่าจะไปเรือธรรมดานะ โอ้โหเรือแบบ เยอะมากทุกคน เยอะจริงๆอ่ะ นี่คนโดด เขาเรียกอะไรกี่กี่กี่เรือแล้วก็มี มีร่มอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไร แล้วที่สำคัญนะชาวต่างชาติ อะไรมันจะขนาดนี้ทุกคนไม่คิดว่าจะเยอะอ่ะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เหมือนเหมือนบุญอะไรสักอย่าง นี่พี่เมฆเขาก็ไป หาซื้อผลไม้ก็คือ มะม่วงเปรี้ยวนั่นเอง โอ้ ตรงนี้มีพัทยาด้วยเหมือนฮอลลีวูดใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะไปถ่าย รูปอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห นี่ครับทุกคนมันจะมีคนมาเยอะอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวก่อน จะถ่ายรูปดีไหมพี่เมฆ
เนี่ยถ่ายธงพัทยาซิตี้
อ่ะ พี่เมฆก็ถ่ายรูปเก่งอยู่ครับ ว่าไงนะกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอด ถอดกระเป๋าก่อนเก็บไว้ตรงนี้นะ โอเค มันมันคงไม่ตกน้ำ สว่างไหม ดูกระเป๋าผมด้วยล่ะ
หนึ่งสอง
ดูกระเป๋าด้วยผมระแวงอะ โอเคเราไปเอากระเป๋าก่อนดีกว่า กลัวครับทุกคน พี่เมฆไม่ถ่ายเหรอ <laughs> พี่เมฆมาตลอดแล้ว ไม่อยากถ่าย โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อไปเลย เราจะไปขึ้นเรือที่ไหนอ่ะพี่เมฆ ไหนขอดูรูปนะ ไหนดูฝีมือ คุณพี่เมฆก่อน ดูซิว่าเขาถ่ายสวยไหม
เมื่อปีกว่า
พี่ไม่ชอบนับอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้นับตั้งหลายรอบแล้ว อะไรนะนี่ก็ได้อ่ะ
นี่
ตรงนี้ได้
นี่
ขายได้อีก
พอแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายที่หาดทรายบ้าง โอ้ ลืมเปลี่ยนรองเท้าอ่ะ ลืมเปลี่ยนรองเท้าเลยทุกคน คืออะไรเนี่ย
ร้อยสปีดโบ๊ทมันร้อยห้าสิบ เราเต็มแล้วมึง
ฮะ
เราเต็มแล้วมั้งออกเขาด้วย
อืม กินมะม่วงเปรี้ยวๆแบบเนี้ย อร่อยมากเย็น
หิวไง
ๆก็เคยกินข้าวแล้วก็ทิ้งอ่ะ กินทิ้งกินข้าม กินไม่หมด
ข้าวมันแข็ง
นั่นใช่หาดทรายที่คน คนไปเที่ยวใช่ไหมตรงนู้นอ่ะ
ใช่
เหมือนอยู่แบบเกมในแบบเกม จี ที เอ อ่ะทุกคน เวลาเดินมาตรงนี้ อยู่ที่พัทยาลูกเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบ
โอ้โห
มันโคตรแพง
เดี๋ยวขอจิ้มสักนิดหนึ่ง อืม อืม แต่
สามสิบบาทลิน
หืม
สามสิบบาท
ไปไป
ได้กลิ่น ทะเลไหมใช่ไหม
ก็ไม่นะ มันจะเป็นยังไงกินทะเล
ก็เนี่ยแหละดมเลย
ก็ไม่นะก็ปกตินะ เราจะทันไหมเนี่ย เราจะคง เราคงวิ่งไหม
มือแน่นไปเปล่าวะน่ากลัว
หืม ไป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  ที่บ้านเราควรวิ่งกับเขาไหม มันก็มีรถรับส่งนะแต่น่าจะเป็นของทัวร์ เนี่ย เดินมาก็จะมีเรือประมงเยอะมากไม่ใช่เรือประมงใช่ไหมเนี่ย เรือรับส่งคนเนาะ อืมฮึ ก็น่าจะทันอยู่นะดูดิคนรอซื้ออ่ะ ก็ยังเยอะอยู่ แล้วก็ร้านมันไป ไกลใช่ไหม
นู่นไง
ตรงนู้นไง โอเค ไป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  โอ้โห มาก็ ต้องรอคิวเหมือนเดิม
哎，
ไม่เขาไม่ต่อนะ
How many? How much for one person? Thirty baht.
เชื่อดิ
嗯，三十。
对三十
刚刚好我这有六十。让他走，让他走，不用不用，让他走。没事没事，你你拿
สองคน
Two person.
นี่ อันนี้คือเรือ โดยสาร คนแค่ละสามสิบบาทถ้าขี่
หอยหอยนางรมเต็มเลยเห็นไหม
เอาไหมเอาไปให้พี่ทิวไหมพี่ทิวเขาชอบอ่ะ ทำไมเรา ไม่อยู่ชั้นล่างอ่ะพี่เมฆ โอ้โหคลื่นทะเลอ่ะ มันทำให้ผมเวียนหัวมาก
เมาเรือปะ
หืม
เมาเรือ
โอ้โหแบบฝรั่งเยอะมากอะ
วางกระเป๋ากันเต็มเลยอ่ะ
เรา เราควรอยู่ตรงไหน
ก็ควรอยู่ตรงที่ที่มันวางกระเป๋านี่แหละให้มันวางกระเป๋ากันหมดเลย
หืม ไปดูตรง ท้ายๆก็ได้นะ นั่นไงเขาก็นั่งอยู่ ไป ตรงนู้นอะสุดๆเลย
ที่นั่งเหรอเดินเดินเข้าไป
นี่คือคนจะคนเยอะมากเลย เออ คนนั่งไหมตรง โอเค ก็ได้ โอเคเราก็ได้ที่นั่งอยู่ที่ท้ายเกือบท้ายขบวน แต่ว่าแต่ดูเหมือนว่าแบบเรือมันโยกเยกอะทุกคน มันก็เหมือนแบบ เมาคลื่นอะคลื่นทะเลอะ ตอนนี้ก็รอ รอให้คนมา ก่อนแล้วก็เรือค่อยจะออก ก็
ว่ายน้ำไม่เป็นนะเว้ยบอกไว้ก่อน
เอา ปกติพี่เมฆมาเกาะล้านในครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สองมาครั้งแรกกับพี่เดียว อ๋อ
ครั้งแรกดิวพามา
ถ้าไงถ้าผมตกน้ำพี่ต้องช่วย ช่วยเอาห่วงยางอ่ะโอ้ยที่จริงผมก็มีห่วงยางอยู่แล้วเนาะอยู่ที่เอวทุกคน <laughs> นี่ครับ นี่ก็เรือก็กำลังจะออกไปที่เกาะล้านเป็นที่เรียบร้อยโดยใช้เวลาประมาณพี่เมฆบอกว่าเออประมาณสามสิบนาที กว่าจะถึงเกาะล้านแล้วก็อากาศก็ร้อนมากเลย ดูตรงเหือเนี่ย เหงื่อออกมากด้วย นี่ก็จะเป็นป้ายของพัทยาซิตี้ครับทุกคนแล้วก็ ตอนนี้เรือก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ก็อยู่ที่ท้ายเรือก็จะมีนี่ไงเขามายืนอาบแดดอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นวิว เป็นวิวของเมืองพัทยาส่วนชายหาดก็อยู่ตรงนู้นเนี่ย เนาะ ผมนี่แบบใจสั่นตั้งแต่ถึงตั้งแต่เห็นแบบเออเริ่มเห็นทะเลแล้วอ่ะ เออ เวลาเริ่มเห็นทะเลมันก็เป็นแบบใจจะสั่นๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเราก็รอคอยมาทั้งแบบเกือบยี่สิบเจ็ดปีเกือบยี่สิบจนจะไปยี่สิบแปดแล้วอะกว่าจะมาที่ทะเลอะ แล้วก็มีเรือเร็วเขาแบบวิ่งไปวิ่งมามากๆด้วย ดูจากท่าเรือนะทุกคนนี่ตรงเนี้ยท่าเรือแบบเยอะมาก อะไรนะอ๋ออันนั้นเขาเขาเรียกว่าอะไรอะพี่เมฆ เขาเขาบินอยู่ตรงนั้นอะ
พาราชูตป่ะ
ฮะ
พาราชูตป่ะเอ่อ
ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
อะไรอะไรวะ
แบบให้เจตสกีเขาแบบลากไปอ่ะ
เออ
แล้วเราก็จะลอยตัวอยู่ที่เอ่อ อากาศ ชีวิตหนึ่งนะทุกคนเนาะก็อยากจะลองแต่ว่าเอาไว้ตอนรวยๆแล้วกัน เอ่อ sorry <laughs> เอ ลมแบบเย็นมากๆตอนนี้ลมลมเย็นมากๆเลย เอ๊ะถ้าถ้าสังเกตเห็นตรงนี้ ครับทุกคนตอนนี้สีน้ำทะเลก็จะเป็นสี เขียวเหมือนใบเตยแล้วก็ มันมีกลิ่นนิดนึงอ่ะกลิ่นคาวอ่ะ แต่ถ้าสังเกตไปที่ใกล้ๆตรง เกาะล้าน ใกล้ๆตรงเกาะล้านเป็นน้ำใสนะทุกคนไม่ใช่น้ำแบบนี้ โอ้ฮะ ว้าว This is my first time for the sea in Pattaya City and continue to uh, Las Island. ไม่รู้ว่าพูดผิดหรือพูดถูกภาษาอังกฤษก็ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะล้านแล้วกัน นี่เนาะทุกคนสั่งทุกคนจะสังเกตเห็นผมต้องบอกว่าผมนี่แบบ บ่มีได้ลงหน้าอะไรเพราะว่าลมมันแห้งแห้งทุกคน แล้วหลังจากมาฮอดตรงนี้มาฮอดบอนนี้ก็คือนี่ น้ำทะเลเปลี่ยนสีแล้วนี่ น้ำทะเลมันเริ่มเปลี่ยนสีน้ำมันก็ที่ใสขึ้นใสขึ้นเนาะ แล้วก็จุดนี้ก็จะเห็นเมืองพัทยาโคตรหลากหลายเลย นี่ วิวก็สิประมาณนี้เนาะ กับผมว่าทุกคนจะได้ยินเสียงต้อมแบบ ชัดเจนบ่เพราะว่าเสียงลมมันโคตรแรงเลย เนาะ แต่ว่าคนที่เคยมาแล้วเขาก็เฉยๆแต่ว่า คนที่บ่เคยมาคือต้อมนี่ก็ สิแบบ ตื่นเต้น ตื่นเต้นบ่แม่นน้อยหลายเลยทุกคน เพราะว่านี่เป็นจุดประสงค์หลักๆที่ว่าต้อมมาทะเลเนาะ อ่า โอเคถ้าสั้นเฮากาไปจบคลิปนี้อยู่ที่จุดนี้แล้วกัน ไปเจอกับ อี พี หน้าอยู่ที่เกาะล้านเนาะ แล้วก็ใคร ฟังคลิปนี้ก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อมในคลิปต่อไป และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เนาะ เพื่อเพื่อ support ของ channel ของต้อมเองเนาะทุกคนเนาะ โอเค เจอกันที่เกาะล้านใน อี พี ต่อไป บ๊ายบาย